จังหวัดสมุทรสงครามขอเชิญชวนชาวสมุทรสงครามร่วมบุญครั้งประวัติศาสตร์โดยการจองเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนองค์พระหลักเมืองพิมพ์จำปีซึ่งพระครูโสภิตวิริยาภรณ์หลวงพ่ออิฐเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีสร้างมอบให้เป็นที่ระลึกสมโภช121 ปีจังหวัดสมุทรสงคราม เปิดจอง 28 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายน 2565 ณ หอประชุมวัฒนธรรมอำเภอเมืองสมุทรสงครามที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสงครามที่ว่าการอำเภออัมพวาและโดมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลกระดังงาอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามและช่องทางออนไลน์ของวัดจุฬามณีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงครามหมายเลขโทรศัพท์ 0922468391 สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงคราม 0833085454 และเพจ Facebook วัดจุฬามณีเฉพาะรุ่นเนื้อทองคำและรุ่นพิเศษเปิดจองเพียง 3 วันแรกเท่านั้น